นี่ค่ะหลานชายค่ะหลังจากกลับส่งคุณมามีขึ้นเครื่องกลับกรุงเทพ น้องก็กลับมาถึงบ้านก็ลุยเลยค่ะ ชาวสวนขนาดแท้นี่ค่ะ ชาเกษตรกรขนาดแท้ครับ เนี่ยค่ะ น้องกำลังทำอะไรอยู่ครับไหนมองกล้องสิลูกกำลังทำอะไรอยู่ครับ
ทำงาน
ทำงานเหรอครับทำอะไรครับ
ทำงาน
อ๋อพรวนดินเหรอครับ
ใช่
พรวนดินจะทำอะไรอะลูก
คลุมดิน
จะปลูกอะไรครับ
จะปลูกต้นไม้
โอ้ปลูกต้นไม้เหรอลูกเหรอ ปลูกต้นอะไรอะครับ
ปลูกต้นไม้
อ๋อปลูกต้นไม้ปลูกต้นอะไรครับต้นต้นกล้วยหรือต้นส้มโอ
ต้นมะต้น
ต้นอะไรครับ
ต้นฝรั่ง
อ๋อต้นฝรั่งโอ้ปลูกต้นฝรั่งเหรอลูกเหรอ
ใช่
ใช่ครับสิ
ใช่ครับ
โอ้ยเก่งมากเลย โอ้โหนี่ค่ะเกษตรกรตัวน้อยเก่งมากมาย
กำลังจะเสร็จแล้ว
อ๋อกำลังจะเสร็จแล้วเหรอลูกเหรอ โอ้โหตักได้จริงๆเลยนะน่ะ โอ้โห คันของคุณยายกลายเป็นหลุมไปแล้ว
แล้วก็เปิดประตูเองด้วย
อ๋อเปิดประตูที่ไหนอะลูก
ที่ตรงประตูที่ตรงบ้านสวนนะคะ
อ๋อตรงบ้านสวนครับสิลูก
บ้านสวนนะคะ
อ๋อเปิดประตูเปิดประตูให้อาจารย์หน่อยกลับบ้านเหรอลูกเหรอให้ป้าหน่อย ใช่ไหมเปิดประตูบ้านรั้วบ้านให้ป้าหน่อยขับรถกลับบ้านใช่ไหม
ใช่
อืม
เราเรียกป้าหน่อยลืม ป้าหน่อยลืม
ป้าหน่อยลืมอะไรลูก
ลืม
ลืมหนังปลา
ลืมของ
อ๋อลืมของโอ้โหน่ารักมากเลยลืมของค่ะป้าหน่อยลืมลืมลืมหนังปลาครับเออเออไส้เดือนไหนดูสิโชว์โชว์
นี่
ไหนดู โชว์โชว์โชว์ ว่าล่ะบ้านสวนทรงรักมีไส้เดือนด้วยกระดองกระแดงกระดองกระแดงดูน้องกล้าจับเก่งที่สุด โอ้โหธรรมชาติสุดๆเลยไส้เดือน
โอ้โห ไปทางนั้นแล้วกระตุกกระตุก
กระดึบกระดึบไหนโอ้โหบ้านสวนทรงรักอุดมสมบูรณ์ไม่มีสารเคมีเนี่ยค่ะไส้เดือน ไหนหยิบมาดูสิไปแล้วกระดึบกระดึบไปนู่นแล้ว เข้ารูไปแล้ว เนี่ยค่ะ กระดึบกระดึบไปแล้วไหนอะไส้เดือนนี่นี่นี่อยู่นี่ลูก มุดไปแล้วนั่นมุดดินไปแล้ว
มุดดิน
โอ้ยมุดเร็วมาก
มันมุดแล้ว
มุดแล้วค่ะนี่นี่นี่กระดึบกระดึบเนี่ย
กระดึบกระดึบนี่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 
อ่าฮะ
นี่ก็เดี๋ยวเริ่มแล้ว
เออไหนดูสิ คืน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 ไหนเจาะมองกล้องสิมองกล้องสิ
เอ๊ะ
อ่ะดึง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 ไว้ที่นู่นให้ก็ไปที่นู่นครับ โอเคปล่อยเขาโอเคนู่นไปแล้ว ไส้เดือนไปแล้วมุดมุดดินแล้ว
ชี มุดดินไปแล้ว
โอ้โหสุดยอดนู่นไง กระดึบกระดึบกระดึบจริงๆโอ้ยธรรมชาติจริงๆไส้เดือน โอเคอุ้ยมีอีกนี่เอวตายแล้วเนี่ยดิน เนี่ยมันขาดแล้วลูกหนูโดนมันน่ะ
อุ้มเธอแล้ว
โชว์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 กล้องเร็ว โชว์กล้องลูกโชว์กล้องสิมันขาดแล้วเนี่ยเดี๋ยวไปล้างมือเอะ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 อะ
โอ้ย
อะ โชว์สิ
โอ้
โอ้ยชาวสวนขนาดแท้มันกลัวที่ไหนเนี่ยดูสิ
ย โอ้โห อีกแล้ว
พระเจ้าปกป้องเอาวางลงวางลงเดี๋ยวไปล้างมือเอะเอะแล้วแอะแอะเอ้ยมันมียางเหนียวเหนียว วางเลยห้ามโดนปากนะไปล้างมือล้างมือล้างมือก่อนโอเค bye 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 ทุกคนก่อน นี่ล้างมือตรงนี้ เปิดน้ำล้างเลยโอ้โหสุดยอด กลัวที่ไหนแล้วนั่นนะโอ้โหเอาสบู่ล้างด้วยลูก มันเหนียวหนึบหนึบเลยนะอ่ะล้างมือเอาสบู่ล้าง เอาสบู่ถู ถูสบู่ก่อน ถูสองมือเลยเร็ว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 แอะแอะ ถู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  ถูมือ ถูถูนั่นแหละถูให้มันมีฟองเยอะๆล้างเลย โอ้โหสุดยอดโอเค โอเคล้างถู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  เอามือสนชนกันเออนั่นแหละดูสิ สะอาดยังยังไม่สะอาดเลยเนี่ย
ใช่แล้ว
โอเคสองมือ
ใช่แล้ว
โอเคไปไม่ต้องจับแล้วนะ ไม่ต้องจับไส้เดือนแล้วนะลูกเอะเอะนะ ปล่อยเขา โอเคครับ bye bye ก่อนเอว bye bye ก่อน โนโน่ bye bye ก่อน ไม่จับแล้วอ่ะ bye bye ก่อน bye bye ก่อน bye bye กล้องก่อน
จับชื่อเดิมแล้ว
bye bye กล้องก่อน bye bye ก่อน
บ๊ายบาย
จุ๊บจุ๊บด้วยครับ โอเค bye bye ครับสวัสดีครับ
Ok.
นี่ค่ะ
Dis-moi.
teacher คุณครูเป็นทั้งชาวสวนเป็นทั้งคุณครูค่ะ
Martini, in the box, dans la boîte.
สอน หลาน ให้ทำการบ้านค่ะ นี่ค่ะ สอนหลานให้ทำการบ้าน
Voilà สีเขียว Alors,
Speak English, speak French, mon amour.
celle-là, cette feuille ici.
Teach in French.
Papy va faire les bords.
ใช่
Oui.
เว้ย
Papy joyeux Noël.
เก่งมาก
Mmh.
ค่ะคุณครู ตัดหญ้าเสร็จมายังไม่เสร็จหรอกมาช่วยหลานทำการบ้านก่อน
Les bords.
โอเคช่วย โอเคขอบคุณค่ะ พูดใหม่สิคุณโน
แล้วเราพูดเยอะ
โนโนอย่าพูดเยอะนะ
แล้วเราพูดเยอะนะ
ทานข้าวอย่าพูดเยอะ
เราอยากข้าวข้าวเยอะ
กูดบอยไหมคะวันนี้
กูเปอร์ค่ะ
กูดบอยครับสิ
กูเปอร์ค่ะ
ครับสิลูก
ครับ
เออเก่งมากโอเคมัมมัม อ่ะมัมมัมเคี้ยวเคี้ยวเคี้ยวปะพี่ป้อนโอ้ยังดาลิงเต็มปากเลย โอเคเก่งมากมากไหนไหนคนไหนพูดเยอะ
พูดเยอะ
ทำไง เอ้ย
ไหนใครพูดเยอะพูดสิ
ยายยาย
โอ้โห มาบอกว่าคุณยายพูดเยอะตัวเองอะแหละพูดเยอะ ดูสิเนี่ย
อยากพูดเออ
กว่าจะลากกันลงจากเตียงได้โอ้โหลีลาวดีมากๆต้องหลอกล่อกว่าจะขึ้นรถไม่ยอมมาไม่ยอมอย่างนั้นอย่างนี้
ไม่เอียงไม่เอียงก็ให
ต้องหิ้ว คุณยายบ้อกว่าต้องเป็นเด็กดีเรียนหนังสือเก่งๆ
Am. Kai.
เอ้ย
Ah oui.
มันห ก
Ah oui.
อ๋อมันหกป่ะพี่รอป่ะพี่รอแป๊บนึง
Eh.
อ้ามก่อนโอเค
มันหก
เดี๋ยวป่ะพี่เก็บให้ลูกเดี๋ยวคุณป่ะพี่เก็บให้
มันหกยาย
เป็นเด็กดีที่สุดของคุณยายเรียนหนังสือเก
ยายยายนม่ห
งๆจะได้มีปริญญา
ก ยายยายนมหก
ไม่เป็นไรเดี๋ยวคุณยายเก็บครับลูก เก่งมาก
ยายยายนมหก
ๆครับ โอเคทานทานทาน โอเค bye bye ก่อน bye bye มามี bye bye ทุกคน
บ๊ายบายค่ะ
จุ๊บจุ๊บด้วยจุ๊บจุ๊บมามีโอเค ครับสวัสดีครับ โอ้ยน่ารักที่สุดเลย good boy
อ่า
อย่าพูดเยอะ
ยายอย่าพูดเยอะ
<laughs> มันบ้าอีกแล้ว โนเอลอย่าพูดเยอะนะ
ยายยายอย่าพูดเยอะนะ
ครับเป็นเด็กดี
ยายยายอย่าพูดเยอะนะ
good boy ของคุณยายนะ
ยายยายอย่าพูดเยอะนะ
ครับเดี๋ยวคุณยายกับคุณปะปี้มารับโอเคไหม
เราไปหายายอยู่
โอ้คุณยายก็อยู่นี่ไงเดี๋ยวคุณยายมารับ โอเค bye bye จุ๊บจุ๊บ จุ๊บจุ๊บก่อนโอเคมัมมัมเคี้ยวเคี้ยว วันนี้อันไหนคะ การบ้านวันไหนคะวันนี้
เอ้ยมดแดง
Teacher
Nest.
ดูซิถูกไหม
D.
มังกี้
Monkey. Allez, monkey.
Monkey อ่ะ ทำ
Attends, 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 monsieur Caillé, comme il faut.
อ่าฮะ
Alors,
อา
un, un, deux, deux, un, deux,
ดี
อ่ะฮะ
deux, trois, trois, quatre, quatre, cinq.
โอเค
Ok, ครับ
โอเค
เออ
Eh, ok, voilà. Suivez la ligne. Oui, bien.
โอ้คุณครูสอน
Voilà.
คุณปะปี้สอน
Alors, deux.
อ
Tu descends.
ื ม
Bien.
เก็บไว้ให้ดูตอน โตเนี่ยดู
Tini, tini, trois. Qu'une, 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 qu'une.
อ๋อแล้วก็ลง
Quatre, long.
ลงตรงๆนะลูก เอ
Oui, bien.
อเก่งมาก
ตรงนี้
Attends.
อ่ะ
Alors.
ขึ้น
อา
เหมือนกัน Un,
เออ
ดีถั่ว
deux,
deux trois quatre
trois, quatre, cinq.
เอลพูด สิเออ deux trois พูดสิ
Un, deux, trois, quatre. Un.
เอ ลพูดภาษาฝรั่งเศสดิ
Non, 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 non. Oh, sur la ligne, sur la ligne, là.
เออ
โอเค
พูดสิเออ deux trois
เอ
Non, pas là. ที่นี่
ดือ
นี่
ถั่ว
deux trois
แก๊ส
quatre
Voilà.
เอ
Pep, I show you.
อ
Voilà. Start here.
เออ deux trois quatre
Start here. Tu commences ici.
เอ็น โอเค
Mais non, pas là. Là.
ล่ะ
สีแดง Oui. Voilà.
สีดำ
Un. Descend.
โอเค ดูจะใส่แว่นแข่งกับคุณปะปีดู
Deux. On monte.
โอ้โห
โนไม่ใส่มองไม่เห็นลูก <laughs> มองไม่เห็น
ขึ้น
เอาไว้บนหัว
ไม่ดูไม่ดู
เอาไว้บนหัวมองไม่เห็นครับ
ไม่เห็นครับ
มันเหมือนแบบ
ไม่เห็น
นี้เลย
เหมือนดาริงเลย เหมือนคุณปาปี
Darling นี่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  Voilà. On est là et on monte, hein. Qu'une, on monte, qu'une.
โอโม
Ne pas là.
ปักลา
Ni.
ปะลา
Voilà.
ว้าล่ะ
Et là, là on comme là. Oi! Bas!
โนไม่บ้าลูก พูดเพราะๆ
Non, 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 non. พยายามดี
เก่งมาก
Oh, oh, oh.
อ่ะนั่งดีๆ นั่งดีๆ
Allez. And here,
อ่ะ
fini, darling. On descend.
คุณปะปี
Là, voilà. Doucement. Bien.
เก่งมาก โอเค เก่งที่สุดเลย นี่ค่ะ ตอนนี้ก็กล้วยของเรานี่ค่ะ สุกคาต้นจ้าเอคุณฝรั่ง
ตาเอ
จ้าเอ กุ๊กูปิกาบูอะไรกล้วยเราค่ะ
ปิกาบู
สุกคาต้นเลยเราลืมดู นี่แหละเวลาเราไม่ได้ใส่ถุงปุ๋ยมันเป็นอย่างเงี้ยค่ะ นี่เสร็จหนู นกค่ะนกดาลิงนกนกกับหนู ไม่เป็นไรแบ่งเขากินแต่ไม่เป็นไรเราก็เลี้ยงเหลือได้ทานอยู่ โอเคค่ะ วันนี้ก็วันที่ ยี่สิบสาม เดือนสิงหาคม สองห้าหกหก นะคะ นี่ค่ะ คุณสามีก็ตัดหญ้าค่ะ ตอนนี้เสร็จแล้ว คุณเชียนช่วยเมื่อวานวันนี้ เสร็จหมดแล้วค่ะ โอเค เราไปทานกล้วยก่อน โอเคไหม โอเค ตัดกล้วย โอเคค่ะ บ๊ายบาย บาย
Bye.
สวัสดีค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะค่ะนี่ค่ะ พาชมรอบขอบสระนะคะ คุณสามีตัดหญ้าค่ะทางนี้ ตัดหญ้าแล้วก็ สะอาดหมดจดเลยค่ะนี่ค่ะ แล้วก็ เอ่อต้นอะไรนะเขาเรียกอะไรนะปลาของเราก็ได้กินหญ้าด้วยค่ะ นี่ค่ะ คุณสามีตัดหญ้า ตัดมาถึงตรงนี้แล้วค่ะ เก่งมากๆเลย คุณฝรั่งบ้านสวน วันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ นะคะ เดือนสิงหาคม สองห้าหกหก นี่ค่ะ โอ้โห เก่งมากมาถึงตรงนี้แล้วค่ะ โล่งหมดเลยค่ะ สองวัน สิบวันที่แล้วก็รกมากนี่ค่ะ มาถึงตรงนี้ค่ะ ที่ยาวๆเนี่ยค่ะ ยังตัดไม่เสร็จ แล้วตอนนี้คุณฝรั่ง บ้านสวน โอ้โหชำแหละ ชำแหละ พี วี ซี โอ้
โอ้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
What are you doing?
ผมตัด พี วี ซี ครับ
อ๋อ ตัด พี วี ซี เอาออก
ละไม้สวย
โอเค เก่งมาก
ปริยาตำต้องงานเห็นดู
ใช่ค่ะ เพราะว่าเรา เลี้ยงปลาไงแล้วปลาดุกมันกัด ปลาดุก กัดขาดหมดทุกอย่างเลย เราก็เลยไม่เอา ตอนแรกเรากะเลี้ยงปลาแล้วมันจับง่าย
เออ ดู
ทีนี้พอลงสระ มันจับยาก ทีนี้ ไอเดียเราก็คือ ฉลาดไอ้ปลามันฉลาดกว่าเราไงมันกัด ตะข่ายขาดหมดเลยแล้วก็ออกจากกระชังหมดเลยสรุปเราก็เลยต้อง ยกเลิกการเลี้ยงปลาในกระชังเนี่ยค่ะ ทีนี้จะกินปลาทีก็ลำบากมากเลย โอเคค่ะ enjoy นะคะ
Ok.
ครับผม
You too, mon amour.
ครับ
Tacrai.
ใช่ใช่ขุดตะไคร้ค่ะ นี่ค่ะคุณสามี ใช่ ขยันมากๆเลยดูสิแดดแรงมากเลยวันนี้ร้อน นี่ค่ะ ก็เมื่อก่อนเราเลี้ยงในกระชังเนาะปลาทีนี้มัน กัดกระชังขาดหมดปลาก็หลุดลงจากสระไปอยู่ในสระหมดเลย เราก็เลยเออเลิกแล้วไม่เลี้ยงแล้ว โอเคค่ะนี่ค่ะ คุณสามีก็ขยันนี่ค่ะตัดหญ้าสะอาดหมดเลยโอ้โห จากปกติคือแบบนี้ค่ะรกแบบนี้เลย เห็นไหมคะแกตัดมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยช่วงที่แกนั่งเนี่ยยังไม่ได้ตัดแต่ตรงนี้เราแกตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วโอ้ขยันจริงจริง โอเคขอบคุณค่ะ bye bye enjoy
Ciao, ciao.
<laughs> ขอบคุณนะคะอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจนะคะฝรั่งบ้านสวนค่ะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ